สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า นะ ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ สาม ตัวกันตัวรองก็คือ หก กับ สอง เนาะ ก็ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 แปด ห้า เจ็ด ห้า เก้า เนาะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า แล้วก็ต่อ แปด ให้ด้วยนะ แปด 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 สี่ แปด สอง หก ก็ หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก เจ็ด หก แปด หก เก้า สองก็ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง ห้า รูดยาวเลย สามตัวก็ ห้า เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า หก ศูนย์ แปด สี่ เก้า ดาวโจนส์เช้า เด่นแปดกับหนึ่งนะคะ ตัวกันตัวรองก็สองกับห้าเนาะ เพื่อนๆก็รูดได้เลยเด้อ เราเน้นรูดสองห้าแปดทั้งสองดาวโจนส์เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆโชคดีนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยเนอะ ถ้าไม่ซื้อตามแนวทางก็รูดเลยค่ะ สองห้าแปดเนาะ สองแปดห้านี่ก่อนเนาะ กลมพอดี ตื่นเช้ามารับทรัพย์รับโชคค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆ ทั้งสองดาวโจนส์เลยเด้อ เมื่อคืนนี้หลุด เข้าดาวโจนส์เดียว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ